แต่แล้วฝันว่าโดนชกหน้านะครับ มีคำนำในฝันว่าดังนี้นะครับ เขาบอกว่านะครับสิ่งที่ตั้งใจไว้นะครับ อาจจะยังไม่สำเร็จในทันทีทันใดนะครับ แต่สิ่งที่ไม่ได้คาดฝันอาจจะได้มาแบบไม่คาดคิดมาก่อนนะครับ และให้ระวังเรื่องสุขภาพของคนที่บ้านเอาไว้ให้ดีนะครับสำหรับท่านที่มีคนรักนะครับ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับจากคนรักนะครับ ส่วนเลขมงคลในคำนายฝันก็คือเลข 55 ครับ 167 ครับ แล้วก็เลข 825 ครับ แล้วก็เลข 50 ครับ แล้วก็เลข 890 ครับ แล้วก็เลข 46 นะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดลงรายการโปรดกดเป็นขวาอาจารย์ด้วยนะครับ และใครไม่กดติดตามจากก็รบกวนกดติดตามจากเจ๊กนิดนึงกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลาครับผมอาจารย์จิรพัฒน์จิรกรหมอนี่สวัสดีครับ